ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หมอน้ำอบจากเพจดวงดีอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนโสดนะคะ ซึ่งเราจะมาเล่นกันเหมือนเดิมนั่นก็คือ Pick a Card นั่นเอง อ่า เราจะมีให้เลือกอยู่สามใบนะคะ เลือกใบที่รู้สึกว่าดึงดูดตัวเองที่สุดนะคะ เราจะมาดูกันว่าคนสถานะโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาไหม ตั้งสติแล้วก็เลือกดีๆนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามค่ะ มาสำหรับเลือกใบที่หนึ่ง คนที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะ คุณได้เจ็ดถ้วย คำว่าเจ็ดถ้วยเนี่ย ถ้วยมันเยอะมากๆเลย เหมือนว่าตอนนี้ในช่วงของที่คุณโสดนะคะ คุณอาจจะไปเสพสื่อเสพซีรีส์อะไรต่างๆนานาเนาะ อาจจะทำให้สเปคคุณค่อนข้างสูง ช่วงนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็ เสียใจด้วยนะคะ ยังไม่มีเพราะว่าสเปคคุณสูงมากเกินไปนะ เออ อาจจะต้องลองลดสเปคลงมานิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย คุณก็จะแบบตัดทิ้งออกไปเลยเนาะ คนนี้ยังไม่ใช่ คนนั้นยังไม่ใช่ คนนี้ยังไม่ตรงสเปคฉัน เหมือนคุณพอคุณโสดขึ้นมาระยะหนึ่งอ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อืม ต่อไปนะคะ คนที่เลือกไปที่สองนะคะ คุณได้ไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญนะคะ คุณก็ช่วงนี้มันก็มีคนเข้ามานะ คุณก็มีเอ่อความที่แบบว่ามีคนเข้ามาในชีวิตเพิ่มขึ้น มีสังคมมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่คุณเขาคุณก็จะจัดวางเขาอยู่ในเขต friend zone นะคะ เพราะฉะนั้นดูจากในรูปนะคะ คุณก็จะได้ไปคลุกคลีกับเพื่อนมากมากกว่าอยู่กับแบบคนรักหรือว่าเอ่อเหมือนเหมือนคุณใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ย จนคุณแบบว่าไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องความรักขนาดนั้น คุณก็แบบ happy enjoy your life อยู่กับเพื่อนอย่างนี้นะคะ สุดท้ายคนที่เลือกไปที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สองถ้วย ซึ่ง congratulation ค่ะ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่หรือว่าคนดีๆในเร็วๆนี้นะคะ สองคู่เนี่ยหมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้วคุณก็ชอบพอกับเขานะคะ อาจจะได้สานสัมพันธ์ไปจนถึงการเป็นแฟนกันเป็นคนคุยจนแบบเป็นเนื้อคู่ได้เลยนะคะ ก็มาดูกันค่ะโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาเล่นกันนะคะ ขอให้คนโสดทุกคนได้เจอคนที่หวังแล้วก็คนที่ชอบนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจดวงดีทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ